อเคครับ วันนี้พี่จะมาสอนแก้มุนรอบๆอิสระ ที่ทำให้เล่นไม่ได้มัมให้เวียนหัว อย่างเช่นแบบนี้ ขั้นตอนแรก ไปที่การตั้งค่า เลือกที่การควบคุม แล้วก็เลือกมุมมองอิสระ ตอนแรก มันเปิดให้เราทำการกดปิดไว้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เล่นได้เหมือนตั้งค่าเดิมเลย คลิปนี้สั้นๆครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไม่มีคนดูเลย ผมก็ท้อเป็นครับ ขอร้องครับ ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปหน่อยเถอะ เจอกันคลิปหน้าครับ